มันต้องใจแข็ง
เฮ้ยแต่เฮ้ยแต่ บี เอ็ม พี่สวยวะ สวยชิบหายเลยอะ
อะไรนะ
บี เอ็ม พี่อะ
คันไหน
คันน้ำเงินอะ
บี เอ็ม คันน้ำเงินไหนอีกวะอ๋อ อี แปดเหรอ
เออ ขายยัง
อยู่
สวยชิบหายเลยอะ
ทำไมอ่ะ
สวยดูชอบ
ชอบเหรอ ล้านเก้าป่ะ
ไม่เอา ไม่เอาอะไรทั้งนั้น
เหรอ
ยอม ไม่มีตังค์หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
มีตังค์ยังไงอ่ะก็ลูกค้าไม่มาซื้อรถเลยอ่ะ
ลูกค้ามาซื้อรถ
ไม่ซื้อเลยแอบน้อยใจหลังๆอะแบบเราก็ทำรถของเราก็มีคุณภาพสูงอ่ะเราก็ตรวจอย่างดีอ่ะเช่งดียางก็ใหม่ล้อก็ใหม่น้ำมันก็เติมเต็มถังเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้กล้องก็แถมให้
น้ำมันไม่เคยเต็มถัง
ไม่ใช่ตอนขายไง
ตอนลองก็ไม่เต็ม
แต่เขาต้องไม่เกี่ยวตอนลองดิตอนขายภายนงภายในก็ทำใหม่ให้หมดคือไหนทุกอย่างอ่ะก็น้อยใจลูกค้า
ทำไงแขวนไหม เนี่ย ก็ได้อยู่แข็งแรง
แขวนคออ่ะ เงาทรมาน
ทำไงดี
อุ้ยนี่เดินไปไหนแล้วเดินไปไหนมาไหนเนี่ยก็มีแม่คงแม่ค้าก็เริ่มแบบ
ทัก
พักแล้วผมว่าถ้าตายแบบแขวนคอแม่งลำบากยิงตัวตายก็กลัวเจ็บทุกวันนี้หล่อตายดีกว่าหล่อตายดีกว่าหล่อตายดีกว่าหล่อตายแล้วมึงอ่ะเขาว่าอย่างนั้นนะ
หล่อตายอะมึงอะ
บอกรอหล่อตายแล้ว ล่าสุดไปทะเลาะกับวินมอไซค์ผมอะ
ยังไงอะ
ขึ้นไปนั่งหลังรถเขาถามจะไปไหนไอ้เหี้ยเสือกกับชีวิตโคพี่ที่ลองคิดดู
อ่า
ไปนั่งหลังมอไซค์เขาถามไปไหนพี่จะเสือกอะไรกับผมผมจะไปไหนก็เรื่องของผมนะ เออเสือกชีวิตคนเราไปเรื่อยเนี่ยเห็นป่ะ
ไหนไหนไหนพูดสไตล์นายโยง
ตัวไอ้นุ่มจะไปไหน
เออ
จะเสือกอะไรกับผมแล้วผมไปนั่งเฉยๆเนี่ยพี่จะมาเสือกอะไรผมจะไปไหนก็เรื่องของผมเป็นอย่างนั้นไป
อ่า นนายโยงเรียกนายนา
อืม นี่ใคร
นนง
นงไอ้น้องไอ้น้องมันนี่สิไอ้อืมมันไปยืนตรงนั้นกูก็เคยไปยืนตรงนั้นแล้วจะมายืนตรงนี้ได้ยังไงเรามันนี่ไอ้นุ่มเออ
เออได้ได้ได้
อ่านี่มาได้มาได้มาได้
หมอสุนินทัก คอนแฟน
ยาววันนี้ผมมากับโฮเอ็มผมรักแม็กซิมมาก
หมอครับ
ครับ
หมอเป็นสันนิบาตหรืออะไร
ทำไมรู้เดี๋ยว
รีวิวฟีดหมอสุนินคันนี้ฟีดสีขาวครับหมอสุนินสวัสดีครับ
เดี๋ยว ยาว วันนี้อยู่กับช่องสตรีทด็อกไม่ใช่ซุปเปอร์ด็อก
เอ็กโอ
อ๋อไอ้งอเหรอ หมอไปแล้วหมอมีคิวทำฟัน
หมอ ไม่เอาไม่เอาเอาหมอทั้งคลิปเลย
ไม่ไม่ไหว
กูขอกูขอกูขอ
ไม่ไหว
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่นด้วยเอาเล่นด้วย
เหนื่อย ไม่เอาไม่เอา
เย้ วันนี้ หมอสุนิน
อ่ะ
ดูนะ ฟีด
เทวายเทวาย ยาย วายต้องเทอย่างนี้นะต้องเทอย่างนี้ไม่เทอย่างนี้ไม่ได้
อยาก เยอะอยากจะถามหมอ
ว่า
ทำไมหมอไม่ฉีดทิ้งหมอฉีดลงถังทำไม
เพื่อเก็บไว้กินได้ ไม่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 อันนี้เป็นหมอเดี๋ยวผมเป็นอ่างเถิดเทิงให้
เอ็มหมอ อ่า หมอมีเต็มไปหมดเลยแล้วนี่เพื่อนหมอ
สว่างหลีครับ
วันนี้โย
สวัสดีครับคุณหมอ
โย
ผมผมนี่เป็นแฟนคลับคุณหมอมาตั้งนานแล้ว
มาหมอคิด
ว้ายนี่ของผม
อ่าเอาเสื้อหมอไปใส่ไว้โย
โหยิงลีมากมากเลยครับ
ยิงดี
ยิงลีไง
ดี
ยิงลี
อ่าพูดพูดตามหมอ
ครับ
พูดตามหมอ
ครับผม
ผมอ่างเธอเทิง
ผมอ่านเถอะเถิงครับ
ถ้าผมมีเงิน
ถ้าผมมีเงิน
ผมจะซื้อรถ
ผมจะถือนก
ผมจะซื้อที่ดิน
ผมจะถือที่ดิน
และผมจะซื้อบ้าน
ผมจะถือบ้าง
จะจะจะลื้อทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ก็ถือบ้างไง
ผมจะซื้อบ้าน
ผมจะหรือบ้าง
ซื้อ
ถือหรือบ้างหลังลามลามก็หรือบ้างหลังแรก
ซื้อจะลื้อทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ซื้อก็ซื้อ
เออ แล้วปีปีอะไรครับ
คันนี้เป็นปี สองพันสิบสาม Minor Change ครับ
แอร์หลังมี
ไม่มีฮะ
ไม่ไม่มีแอร์หลัง
ใช่ครับเป็นปี สองพันสิบสาม ครับ
สองพันสิบมันมีถึงปีไหนนะ
ปี สิบห้า ครับ
สิบห้า
ต้องคุยแบบนี้ครับพี่โก้มันผลิตตั้งแต่ปี สิบ สิ้นสุดรายการผลิตที่ปี สองพันสิบสี่ แต่มัน
โหสิบสี่ปีเหรอ
ใช่ สี่ปีสิ
อ๋อสิบสี่ปีสี่เป็นหนึ่งศูนย์
สี่ปีแต่ปัญหาคือแบบนี้ครับไอ้รถรุ่นนี้มันผลิตไม่ได้ที่ไทยผลิตที่อินโดนีเซียดังนั้นการนำเข้ามันต้องมีระยะการรอคอย
สวัสดีแฟนๆอินโดนีเซีย
เมียงกาลาบาฮะ ประเทศอะไรวะไม่ใช่อินโดนีเซียมันเขาใช้ภาษาอะไรอ่ะ
ใช่เหรอ ก็อิสระอินโด
ภาษาอินโดผมไม่เอาอย่าเลยพี่
ง่ายๆ
ยังไง
จาการ์ตา
อันนี้อันนี้อะไรนะ
เมืองหลวง
อ๋อนี่อ่าสวัสดีแบบอินโดนีเซีย
เออ จาการ์ตา
มาแล้ววะ
เอ้าบทจะเงียบก็ก็ก็เงียบ
ไม่ได้ เสก เสกได้ดังใจสวยคันนี้มาครับพี่คันนี้ต้องพูดแบบนี้ครับรถเนี่ยเขาผลิตที่อินโดนีเซีย โหมาคุยเลี้ยงหลอกก่อน
อินโดอินโดอินโด
ผลิตที่อินโดนีเซียฉะนั้นนะครับการผลิตนะครับต้องมีระยะการรอคอยพอเขารอคอยเสร็จปุ๊บผลิตปี สิบก็จะส่งเข้ามาในไทยล็อตแรกกับปี สิบก็จริงครับแต่ผลิตเข้ามาแล้วส่งขายในไทยมาเลยเป็น สิบจุดสิบเอ็ด รถปี สิบเอ็ด ก็จะเป็นจุดสิบสองรถปี สิบสองจุดสิบสาม จะเป็นตัว Minor Change คือตัวนี้ครับแล้วก็จะไปสิ้นสุดรายการผลิตที่ปี สองพันสิบสี่ ก็คือเป็นแอร์หลัง สิบสาม ปีปีคริสตศักราช สองพันสิบสาม กับ สองพันสิบสี่ ส่วนใหญ่เป็นแอร์หลังแล้วก็มาจำหน่ายแล้วล่าสุดที่คันสุดท้ายจริงๆน่าจะปี สองพันสิบหก นะครับเพราะว่าแต่ละ dealer เขาก็บังคับซื้อกันนะครับเพราะด้วยความที่สมัยก่อนนะพี่เชษนะรถมันขายไม่ค่อยดีขายไม่ค่อยดีปุ๊บ Honda ก็เลยบังคับ dealer นี้ซื้อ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  dealer ก็ต้องถือแบกไว้อันนี้ครับน่าจะสิ้นสุดการขายในโชว์รูมน่าจะปีประมาณ สองพันสิบหก ประมาณนั้นนะครับ เฮ้ย
เสาอากาศหายนะ
หมุนได้ มีข้างหลังหมุนหมุนหมุนไปครับ
หมุนไงหมุนไง อ๋อเติมไม่ได้อ่า
ไม่ใช่ต่อต่อได้ต่อได้ดาวมาให้พี่ไม่ใช่ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
หาหาใส่ให้ด้วย
ครับ
ผมเป็นตัวแทนท่านผู้ชม
ยินดี
แล้วท่านผู้ชมบางคนก็ไม่กล้าติคุณเพราะคุณเป็น
ติได้
TikTok TikTokber
TikToker
แล้วก็ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
เฟซบุ๊กเบอร์
เป็นทุกอย่างแล้วเหรอ
เป็นเบอร์เบอร์หมดอะถูกป่ะ
อ่ะสมมติอย่างใหญ่
ใหญ่เบอร์
อ๋ออย่างแฮม
แฮมเบอร์ เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ตรวจสอบนะผมได้ตรวจสอบนะ
ยินดีครับยินดีครับท่าน คิว ซี ฮะ อันนี้พนักท่านมาพนักท่าน คิว ซี เป็นพนักท่านนะ อันนี้มันเป็นสติกเกอร์ครับมันสามารถเปลี่ยนได้ครับอันนี้พูดนะ
ก็เปลี่ยนไงก็เชี้ยวเขาเปลี่ยน
ก็บอกว่ามันเป็นสติกเกอร์เฉยๆจริงๆมันเป็นสติกเกอร์ทุกคันมันเปลี่ยนได้
ก็เปลี่ยนไม่ต้องอธิบายชี้ปั๊บต้องพูดว่า
เปลี่ยนครับ
โอเคดีมาก
เปลี่ยนครับ เปลี่ยนครับ เปลี่ยนครับ
ยังยัง
โทษทีฮะ
คราวนี้ไฟหน้าเป็น
ไฟหน้าฮะ
custom มาแล้ว
คาซ่อมครับอันนี้เป็นแผ่นลูกแก้วใช่ครับ
เป็นไฟลูกแก้วมาแล้ว
แล้วก็มี daylight
เนื้อตัวดีนะ
ครับ
เนื้อตัวเนี่ย
ครับ
เอาไปห้าพันห้าราคา
อะไรนะ
ห้าพันห้า
อุ้ยพี่ถ้าห้าพันห้าได้แค่เลียอมไม่ได้นะ
ราคาสิบห้าปีแล้ว
มันได้แค่เลียนะพี่อมไม่ได้นะ
เนื้อตัวดีเนื้อตัวดี
พี่ชอบเลียเปล่า
ไม่ชอบเค็ม
เฮ้ยพี่รู้ได้ไง
รู้
ไม่ใช่ปัญหาพี่ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหา ได้ครับพี่อ่ะฝาครอบครับเดี๋ยวเบิกให้ครับพี่
อันนี้ไฟโดนแกะมาแล้วนะครับ
ใช่ครับมันมันต้องแกะแล้วพี่มันไม่แกะไม่ได้ใช่ครับ
ผมมองมันต้องทำไฟแต่ว่าแก้มเนี่ยไม่ค่อยไม่มีรอยนะ
ใช่ครับ
เครื่องเดินนิ่งนะ
ฮะ
คานสวยโอเคใช้ได้ เนื้อตัวดี
ดีไหม
เนื้อตัวดี
ถือว่าใช้เด้าเลยอ่ะ
จ่ายได้
ใช้ได้เลย
อืมมากับล้ออะไร
มาก็ล้อเล่นฮะคราวนี้ล้อเล่นไม่ได้จริงจังแหละล้อเล่น
นี่นี่
ล้อเล่นนะครับ
เก็บ เก็บเก็บ
เก็บตรงไหนพี่อ๋อตรงนี้เหรอเฮ้ยอันนี้เพิ่งเห็นอ่ะได้ครับแต่เก็บให้ครับพี่
เก็บบางคน เก็บบางคน
เก็บให้เก็บให้
เก็บบางคนเรียบร้อย
ได้ครับพี่
เพราะว่าลูกค้าผมนี่
ครับ
XO Autosport
ไปครับนาย
เฉพาะ XO Autosport เท่านั้น
ครับ
ที่จะที่ผมชี้นี้แล้วเขาจะเก็บให้เรียบร้อย
ครับนาย
ถ้าเป็นขาจรขาเดินขา moonwalk อันนี้ไม่ได้
ไม่ละค่าขามูลล็อกเป็นแบบไหนฮะเป็นแบบไมเคิลตันดันตันตันดันตันตันดันตันตันตัน
พื้นพื้นไม่ลื่นเจ็บ
เจ้าที
เข่าดังก๊อกเลย
เฮ้ยเมื่อกี้ขับดอกกอน
นี่ให้ดูนะ
ครับพี่เดินดูข้างใน
สวยงาม
ครับ
ผมชอบเบาะ stitching ที่ตัด
ใช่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 ครับ
แบบนี้มากกว่าเพราะผมไม่ชอบ stitching ที่เป็นดำแล้วเดินด้ายแดง
อ่าอ่า
ผมว่ามันดู
มันดูเก่าไปแล้วมันเริ่มมันเริ่มเก่าไปแล้วใช่ครับ
โลไปหน่อยมันดูโล stitching ขาวนี่ผมว่าดูดี
สีขาวใช่ครับ
ส่วนนี้ก็ stitching เทาหรือขาวแล้วแต่คุณเรียก
อันนี้เทาครับ
ผมว่าดูดี
ครับ
กับข้างบันไดสวยสติ๊กเกอร์อยู่ครบ
ครับ
ประตูไฟฟ้าการทำงานโอเค
ครับ
เยี่ยม
เยี่ยมท่านนาย
เยี่ยม
เดี๋ยวเจอท่านนายฮะ ผม
ราคา
ราคานี้สี่เก้าเก้าครับ
ทำไมคิดนาน
อะไรฮะ
ทำไมคิดนาน
มีหลายคันสดๆนะฮะ
สี่เก้าเก้า
สี่เก้าเก้าครับนาย
ราคาแข็งนะ
อะไรนะฮะ
ราคาแข็ง
ใช่ฮะ
ต้องบอกงี้นะ
ว่า
วันที่เขาผลิตมา
อ่ะฮะ
ใหม่ๆ
ใหม่ๆ
จากอินโด
จากอินโด
ไม่ค่อยซื้อกัน
ไม่ค่อยซื้อกันใช่
แล้วรถมันก็กอง
รถมันกอง
พอกองก็ดั้มราคา
ก็ดั้มราคากัน
พอดั้มราคาลงก็คนก็ไปซื้อกัน
เป็นยังไง คนก็ไปซื้อ
พอไปซื้อกันไม่เอาเข้ามาขายอีกแล้ว
อือฮึ อ่าไม่เอาเข้ามาแล้ว
เพราะว่า
เพราะว่า
ไม่มีคนซื้อ
ไม่มีคนซื้อ พอตอนนี้ไม่มีคนซื้อปุ๊บ
ก็ ประเทศไทยก็อดใช้รถที่เป็นรถขนาดเล็กที่เป็นเอ่อ station wagon
สร้างเป็น wagon
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้ราคาของฟรีดมันทรง
ครับ ครับ
ถ้าเป็นศัพท์ของ
การส่ง
value
value
หรือเศรษฐศาสตร์เขาเรียกว่าราคาแข็ง
ครับ ราคาแข็ง
ตกยาก
เดี๋ยวนะฮะศัพท์ของ value เมื่อกี้มาภาษาอังกฤษแล้ว
อืม
ทำไมตอนบอกว่าราคาแข็งถึงใช้คำว่าราคาแข็งเลยครับ
ให้คนไทยเข้าใจ
อ๋อ
เราต้องแปลสองภาษา
เป็นสองภาษา
อ่านี่ทีไม่พูดภาษาบราซิลด้วย
ครับ พูดครับพูดไปเป็นประมาณไหนฮะ
<coughs> Adios
เฮ้ยเป็นภาษาบราซิล
บราซิล
บราซิลฮะ
กึ่งกึ่งเม็กซิโก
ก็คือเม็กซิโกไม่กล้าถามต่อกลัวตันนะ
เม็กซิโก ทั้งหมดนี้ผมต้องขออนุญาตไปลอง
ยินดีฮะ
ว่าเป็นไง
ครับก่อนลองเดี๋ยวผมพาเติมน้ำมันก่อนนะฮะ
นะ ไม่ต้องเติมขึ้นรถเลย
ไม่ไปฮะ
ขึ้นรถ ขึ้นรถ
ไม่ไปฮะคลิปนี้ไม่ไปกลัวเข็นเข็นเนี่ยมันต้องอืม
ไม่เข็นขึ้นรถ
อืม
โก้เคยทำให้โอมผิดหวังเหรอ
อยากรู้ตังค์ก่อน
ได้อยู่ร้อยหนึ่งเออ
ได้ปะ เออไป
โก้ไม่เคยทำให้โอมผิดหวัง
โอ้ยเติมเถอะ
จริง ข้างในนะ
อืม
โลโก้นี่หาโลโก้แดงมาใส่ให้ลูกค้าได้ไหม
ได้ครับ
นะ มันซิดเนี่ยมันข้อด้อยของ
ครับนาย
Honda อยู่แล้ว
ได้ครับนาย
นะฝากถึงผู้บริหาร
ครับ
Honda Motor ประเทศไทยด้วย
โอ้โหชุดใหญ่เลย
ให้โลโก้คุณชุบมา ทนมือทนตีนทนเหงื่อคนไทยกันหน่อย
ฮะ
อ่าลอกกันหมดนะแล้วก็สวิตช์ปุ่มแอร์
อือฮึ อือฮึ
เปลี่ยนได้ไหมหรือว่าพ่นสีให้มันสวยงามได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ใหม่ครับพี่ให้ใหม่ครับ
อ่าให้มันสวยงามนะ
ครับ
อันนี้คือผมต้องติคุณเลยเพราะว่า
ยินดีฮะ
ไม่งั้นเนี่ย มันจะไม่ไม่ชัดเจนนะ
ฮะฮะฮะ
อ่าโอเค
ฮะ
ไฟนี่ เช็ดคราบได้ไหม
เดี๋ยวเลียให้เลยครับ
อ่าเช็ดคราบให้สวยงามทีวียังใช้ได้ได้อยู่ไหมทีวี
ครับผมเดี๋ยวเลีย เออทีวีมันเก่าแล้วฮะจะแนะนำว่าซื้อไปต่อให้ใช้ได้ไม่ได้แนะนำซื้อไปต้องเปลี่ยนฮะ
เป็นทีวีนะ
ครับผมครับ
โอเค เครื่องเริ่มสั่นนะ ครับไม่ได้ไปละ
เรียบร้อยครับ
ไอ้เหี้ยโอม
ไอ้เหี้ย
จริงไหมเนี่ย
ดับดับจริง ดับจริงจริง กล้องมาแถม
น้ำมันไม่เคยเต็มถัง
ไม่ใช่ตอนขายไง
ตอนลองก็ไม่เต็ม
แต่เขาต้องไม่ ไอ้เหี้ยกูว่าแหละพี่ลองคิดเนี่ยถ้ามันไปดับอยู่ข้างหน้าเดียว เออเอามันดับตรงเนี้ยดีแล้ว
ยังจะพยายามพอแล้ว
พอ พอเลยพี่ พอแล้ว ครับ
ราคาราคาราคา
ราคานี้สี่เก้าเก้าครับ
สี่เก้าเก้า
อันนี้ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวครับผ่อนได้หกปีครับ
ครับ
น้ำมันเต็มถังไหม
น้ำมันเต็มถังตอนออกไปฮะแต่ไม่ใช่ตอนลองแบบนี้ครับ
เปลี่ยนถ่ายของเหลวไหม
เดี๋ยวจ่ายของเหลวให้ครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ครับแล้วก็แถมกล้องมองหลังให้อีกเอ้ยโทษทีกล้องบันทึกให้อีกหนึ่งตัวครับใช่ครับเคลือบสีให้ใหม่อะไรใหม่พอแล้วมันสตาร์ทไม่ติดก็คือสตาร์ทไม่ติดน้ำมันมันหมด โอ้ยดับคาไม่ใช่บอกว่าดับคาตีนไม่ได้อะดับคาโชว์รูม
แล้วเป็นเทปแรกเลยที่ดับจริงๆอ่ะเออ
ใช่ และเขาต้องการช็อตนี้มาตั้งนานแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ใช่สาสมใจเชียดะ
นี่ทำไงครับทำอะไรครับพี่โก้
เข็นดิครับ
เรียบร้อยฮะ